โอเคครับ วันนี้อยู่กับช่องทิว ไม่ใช่ครับ วันนี้อยู่กับช่องสตอรี่ชีวิตผมนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาชิวๆอยู่กับ พืชผัก แล้วก็พวก ไม้ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ตอนนี้ผมยังหลงเหลือใช้คำว่าหลงเหลือนะครับ หลงเหลือแล้วก็กำลังที่จะ ปลูกเพิ่มนะครับ หลังจากถ้าใครติดตามผมนะครับ ก็จะเห็นว่าพวก ไม้มงคลนะครับพวกไม้มงคลพวก อะไรเขาเรียกพวกไม้มงคลไม้หัวแล้วก็พวกกระบองเพชรอะไรเงี้ยครับที่ผมสะสมไว้คือเยอะมากนะครับ แล้ว ผมก็ขายออกไปบ้าง แล้วก็ ปล่อยทิ้งนะครับ ก็คือปล่อยทิ้งจริง ๆ เลยนะครับ คือปล่อยทิ้งแห้งตายไปเลยนะครับ เห็นไหมอย่างบางต้นนะครับ คือผมไม่ได้สนใจเลยนะครับ ผมแบบช่วงนั้นคือผมต้องทำงานนะครับทำงานแล้วก็ไม่มีเวลารดน้ำนะครับ แล้วก็น้ำที่บ้านผมไม่ไหลนะครับ น้ำประปาที่บ้านผมไม่ไหลนะครับ แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอฝนนะครับ แล้วฝนมันก็ไม่ได้ตกเยอะขนาดนั้นครับ ลพบุรีเนาะใครๆก็รู้ว่า มันไม่ได้ตกอะไรขนาดนั้นนะครับ ช่วงมันจะมีช่วงที่แล้งจัดๆนะครับ ช่วงแล้งจัดๆนะครับ ก็แบบ ไอ้บูหาเอ้ย อะไรของมึงวะ เวลา เขาเรียกอะไร เวลาเป็นช่วง หน้าแล้งนะครับ พ่อก็จะต้องไปขนน้ำนะครับ ก็คือใช้ถังอันนั้นนะครับเห็นไหมถังข้างบ้าน ไปขนน้ำเอาใส่รถอีแต๊กนะครับ เอาใส่รถแต๊กใส่หลังรถแต๊กเพื่อไปขนน้ำจากที่อื่นมานะครับ เป็นน้ำบาดาลไปขอเข้ามานะครับ ขอเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็เอามาดูดใส่ห้องน้ำมั่ง ดูดใส่อ่างเอาไว้ใช้นะครับ พ่อผมทำงาน 6 วันก็หยุด 1 วันคือวันเสาร์นะครับ หยุด 1 วันแล้วก็เหมือนไม่ได้หยุดก็ต้องไปเอารับซื้อของเก่าบ้างนะครับ แล้วก็ต้องไป หาเอาไปเอาน้ำมั่งนะครับ ไปขอน้ำนะนี่คือเครื่องสูบน้ำอย่างนี้นะครับ แต่ตอนไปเอาไม่ได้สูบนะครับ ตอนที่เรามาถึงบ้านแล้วเรามาสูบใส่อ่างนะครับ เราต้องใช้เครื่องสูบ ไอ้บูมันเป็นหาของมันวะ ตาแม่งแดงๆไปนู่นละ กำลังจะพูดมันกวนโอยชิบหายเลยหมาเนี่ย ผมก็เลยต้องจำใจต้องปล่อยตายนะครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะครับ เสียดายมากด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างต้นนะพวกกุหลาบหินนะครับเห็นไหม ตายหมดเลยนะครับ สภาพกล้องอาจจะไม่ค่อยได้สวยดีหน่อยนะครับ ถึงมันอยู่ในยุคนี้นะครับ ยุคที่แบบ อะไรมันก็จะเจริญแล้วครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มีตังค์อะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปตั้งใจอยากจะดัง ไม่ได้ตั้งใจทำคลิปอยากจะ โชว์อะไรขนาดนั้นนะครับ แค่อยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกของตัวเองนะครับ ใครจะชอบไม่ชอบก็ไม่ได้ว่านะครับ ใครเข้ามาดูแล้วมาด่าก็ไม่ได้ว่านะครับ จะเข้ามาดูเข้ามาด่าเข้ามาชมให้กำลังใจก็ไม่ได้ว่านะครับ คือผมแค่อยากจะเก็บเอาไว้ดูในอนาคตนะครับ 10 ปี 20 ปีคลิปพวกนี้มันจะมีค่าสำหรับผมมากนะครับ มันจะไม่มีค่าสำหรับคนอื่นหรอก แต่มันจะมีค่าสำหรับผมเองนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ลองเอามาเพาะดูนะครับนี่เป็นพวก เขาเรียกอะไรกุหลาบหินนะครับกุหลาบหิน แล้วนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรนะครับ เบี้ย อาจจะเป็นพองลมนะครับ แถวบ้านผมเรียกพองลมหรือเปล่าไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นพริก แต่อันนี้น่าจะเป็นพองลมนะครับเนี่ย อันนี้ไม่น่าจะมีพริกนะครับ พริกผมจะใส่ พวกถาดนี้ไว้นะครับ ถาดนี้ยังไม่ทันได้ขึ้นหรอกครับพริก อันนี้เป็นต้นลำไยนะครับนี่ลำไย ลำไยมี2ต้นนะครับ ที่กินแล้วก็บ้วนๆทิ้งไว้ครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ผมเอานี้มาปลูกครับ อะไรวะ ผมลืมชื่อ ผักอะไรวะ ผมลืมที่กระต่ายกินนะครับพวกกระต่ายผักบุ้ง ผักบุ้งนะครับมีผักบุ้ง มันมีอะไรไม่มากนะครับ แล้วก็นี่นะครับที่เพาะเอาไว้นะครับ ที่เพาะเอาไว้ก็ ผมเพาะพริกเอาไว้นะครับ แต่ที่ขึ้นมาไม่รู้มันอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ ที่ขึ้นมาไม่รู้อะไรขึ้นมาบ้าง อันนี้ก็เหมือนจะเป็นพริกต้นเหมือนจะหัก โอ้โห อะไรเลย ครับ อันนี้ แล้วก็มีต้นมะกอนะครับ ไม่รู้อันไหนนะครับ เห็นพ่อพูด มะกอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นต้นถั่วอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นชวนชมนะครับนี่ต้นนี้เหมือนจะเป็นชวนชมไม่ได้ปลูกนะครับ ต้นนี้ผมไม่ได้ปลูกนะครับ แต่ที่อันไหนที่เป็นพริกผมตั้งใจปลูกนะครับ อันไหนที่ไม่ได้เป็นพริกขึ้นมาส่วนใหญ่ขึ้นมาเองนะครับ ผมไม่ได้ปลูก แต่ขึ้นมาก็ถ้าเป็นต้นที่กินได้ใช้ได้ขายได้ก็เก็บไว้ครับ อย่างชวนชม เมื่อกี้เนี่ยกินไม่ได้ แต่ว่าเป็นไม้ประดับก็เก็บไว้ได้นะครับ ชวนชม และนี่ผมเพิ่งทดลองนะครับ ผมสั่งเมล็ดจาก พวก Lazada นะครับ พวก Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สั่งออนไลน์มานะครับ แล้วก็เอามาลอง เพาะดูนะครับ นี่ยังไม่ถึงวันเลยนะครับ ผมเพิ่งเอาลองเอาใส่ดินนะครับ ผสมดิน ผมไม่เคยคิดเลยนะครับ ว่าการปลูกต้นไม้จะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผม ก็คือการผสมดินครับ ผมคิดว่าการรดน้ำพรวนดินอะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผม แต่ไปๆมาๆการที่ผสมดินกลายเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับผมเฉยเลยนะครับ เพราะถ้าผสมดินไม่ดี เมล็ดไม่ขึ้นนะครับ เมล็ดไม่ขึ้นอีก โคตรแย่เลยนะครับ แล้วผมทำเสียทำพลาดมาเยอะมากนะครับ ผมทำเสียทำพลาดมาเยอะมากครับ แล้วก็อยากให้ดูต้นนี้อีกหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า มีหิ่งห้อยด้วย หิ่งห้อยนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่อันนี้เห็นพ่อบอกว่าเป็นต้น แตงโมนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ พ่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใช่ก็ดีนะครับ เพราะตรงนี้ก็เคยเอาแตงโมมานะครับเอามาให้หนูให้กระต่ายกินนะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นไปได้เม็ดมันหล่นอะไรเงี้ยเนาะแต่ผมก็ไม่เคยเห็นต้นแตงโมสักครั้งในชีวิตนะครับ อาจจะเคยเห็นอยู่แต่ผมจำไม่ได้หรือผมอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ หนูนอนได้แล้วลูกโอ้หญ้าหมดแล้วตอนแรกหญ้าเต็มเลยครับเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงครับกินทั้งวันทั้งคืนจริงๆครับหนู อ้วนตุ๊บเลย ให้กินวันละถ้าวันไหนผมอยู่บ้านก็ผมก็เอาให้กินเรื่อยครับ บางที2รอบ3รอบบ้างนะแต่ผมไม่ได้เอาให้เยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะกินเป็นพวกหญ้าทั่วไปครับพวกหญ้าขนพวกหญ้า อะไรเงี้ยถ้าเราตัวเล็กๆเราขยันเกี่ยวก็เกี่ยวให้ น้องก็กินหมดนะครับ แต่ ผมไม่ได้อยู่ น้องอาจจะได้กินแค่เวลาเดียวนะครับเพราะว่าพ่อจะเอามาให้นะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าลมมันแรงมากเลย ไอ้ปูห่านี่ มันกัดขวดเล่นนะมันโหเหลือเกิน มากัดอะไรเล่นเวลาตอนผมอัดคลิปก็ไม่รู้ตั้งนานมันก็ไม่อัดไม่กัดนะครับ พ่อก็จะเอาหญ้าตามข้างทางนะครับเลิกงานมาพ่อก็แวะเกี่ยวหญ้าข้างทางเอามาให้หนูนะครับ มันก็เลือกกินด้วยนะครับหญ้าบางอย่างมันก็ไม่กินนะครับ นี่ครับ ที่ผมอยากจะนำเสนออีกอย่าง มะพร้าวทะเลทรายนะครับ ขึ้นนะครับนี่1 3เนี่ย1 2 3นะครับ3ต้นที่ขึ้นและที่ขึ้นเยอะๆตอนนี้นะครับ จะเป็น ตำลึงนะครับตำลึงที่จะขึ้นเยอะนะครับ และผมก็จะคอยเด็ดไปให้น้องกระต่ายกับน้อง หนูนะครับกินนะครับ น้องก็ค่อนข้างที่จะไม่ถึงกับชอบแต่ก็กินได้นะครับ แล้วตัวเราเองก็กินได้นะครับใส่ มาม่ากินนะครับผมเด็ดไปกินหลายรอบแล้วนะครับ เด็ดแล้วก็เด็ดไปให้น้องเยอะมากนะครับ ไม่ได้มีแค่ข้างบนนี้นะครับเห็นไหมไม่ได้มีแค่ในถาดนี้นะครับ มีทุกถาดเลยก็ว่าได้มั้งเนี่ย ถาดนี้มีไหม ถาดนี้เป็น งาช้างกับ รวยไม่เลิกอ่ะใช่ป่ะจำไม่ผิด รวยไม่เลิก หรือเปล่าผมก็ลืม ทางนี้ ถาดนี้ไม่มี ส่วนใหญ่ไหมขึ้นกับพื้นก็มีนะครับเนี่ย ขึ้นกับพื้นเนี่ยไม่ตำลึง แล้วขึ้นกับพื้นอีกเยอะมากนะครับซึ่ง ผมเก็บกินไม่หมด แต่ว่าผมก็เป็นโชคดีของผมตรงที่ว่าเป็นโชคดีของน้องกระต่ายน้อง กระต่ายน้องหนู หนูไปนะฮะ น้องก็เก็บพวกนี้เอาไปให้น้องกินได้นะครับ แล้วก็รอยหญ้าพวกนี้เห็นไหมหญ้าพวกนี้น้องจะค่อนข้างชอบนะครับเนี่ย ใบค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ใบจะอ่อนนะครับ ถึงต้นแก่แล้วเท่าไหร่ครับแก่ไม่มากอ่ะแก่เนี่ยต้นใหญ่ขนาดนี้สำหรับผมก็รู้ว่าแก่แล้วนะ แก่ขนาดนี้น้องก็ยังกินได้นะครับ น้องก็ยังชอบเลยครับใบก็ยังอ่อน ผมตัดไปให้แล้วเห็นไหม รากผมไม่ต้องถอนไปนะไม่ต้องถอน เราตัดไปให้น้องน้องก็ไปกินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ไหมเริ่มแทงยอดขึ้นมาใหม่เหมือนกล้วยเหมือนต้นกล้วยเหมือนเราตัดต้นกล้วย แล้วต้นข้างในมันก็งอกขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นพวกกระบองเพชรนะครับนี่ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยครับ ไซส์ใหญ่มากครับ แต่ก่อนต้นนิดเดียวนะครับ เนี่ยแต่ก่อนต้นนี้นะครับ น่าจะประมาณขนาดนี้แหละ ดูตอนนี้สิครับ เบลเลอร์เลยครับ แล้วก็อันนี้ แต่ก่อนต้นแค่นี้นี่ เห็นไหมครับ แล้วน้องก็ต่อเพิ่มขึ้นมาครับโอ้โหแล้วก็เริ่มมาออกมานี่นะครับ อีกอนาคตนี่ถ้าอีกประมาณสัก2 เดือน ดูจากทรงแล้วผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะถ้าสูงขึ้นอีกนะ น่าจะหักลงนะครับ อยู่ไม่ได้แน่เพราะถ้าโดนลมอย่างนี้นะครับ แล้วลมโอ้โหเสียงลมเข้า ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะนี่ แล้วก็ต้นนี้ นะครับ นี่ที่ซ่อนเอาไว้ อันนี้พ่อเอามาให้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ต้นนี้ กับต้นนี้นะครับ แต่ดูลายนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับนี่เห็นไหม ลายนี้จะเป็นสีขาวตรงกลางนี้นะครับ แต่ สีขาวตรงกลางไม่มีนะครับ แต่จะเป็นลายเหมือนลายทหารอยู่ข้างๆแทนนะครับ ตามหนามนะครับ ต่างกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ถ้าไม่สังเกตนะครับ นี่หนามนะครับนี่ โอ้ หนามค่อนข้างคมนะครับ แมว มีแมวเป็นเพื่อนด้วยครับ ลม มันก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรให้ฟังอีกนะครับ เวลาที่ผมอัดคลิปมันก็เร็วเหลือเกินนะ ผมก็ไม่ขยันตัดต่อนะ ผมก็ไม่ได้ตัดต่อ ผมก็ลงเรียวๆเลยนะครับ สัก15 นาทีครับอ่ะ แล้วก็พวกต้นไม้นะครับ ที่ว่ารอดชีวิตนะครับ ที่รอดชีวิตใช้คำว่ารอดชีวิตดีกว่า ผมไม่ได้ปลูกใหม่เลยนะพวกนี้ ใช้คำว่ารอดชีวิตนะครับ ตอนแรกผมปล่อยทิ้งไปแล้วนะครับ ปล่อยทิ้งไปแล้วทีหนึ่งเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไปเลย แล้วอันนี้นี่เห็นไหมรอยน้องรอดชีวิตนะมานะครับ ผมก็ เอามาปลูกต่อครับ ตอนแรกผมจะไม่ปลูกเลยครับ ผมไม่สนใจเลย แล้วพ่อ เก็บมานะครับ ตอนแรกผมเอาพวกน้องพวกเนี้ย เอาไปวางไว้กับพื้น เอาไปวางไว้ข้างต้นกล้วยนะครับ แต่ไม่ได้ฆ่านะ แต่ไปวางไว้เผื่อน้องจะติด เผื่อน้องจะรอดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจแล้วแหละ คือปล่อยลงพื้นไปเองอะไรประมาณนั้น แต่น้องทำท่าจะตายนะครับ แล้วพ่อผมก็ไปเก็บขึ้นมานะครับ พ่อผมไปเก็บขึ้นมาก็เลย ผมก็เห็นพ่อ เพราะว่าเห็นว่าพ่อเก็บขึ้นมานะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกต่อนะครับ ก็เลยมาช่วยชีวิตน้องนะครับ ก็ไปยกมาจากหน้าบ้านที่มันเคยอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่มันขาดน้ำผมก็ยกมา ก็มารดน้ำบ้างนะครับ เป็นบางช่วงนะครับ บางวันนะครับ ผมก็ใช้น้ำในอ่างครับ เวลาฝนตกลงมาครับ ฝนตกไหลมาหลังคาก็ลงอ่างนะครับ พอมีน้ำเก็บนะครับ วันไหนว่างๆ หรือผมวันไหนซักผ้าผมก็มาราดให้เขานะครับ นี่อย่างต้นนี้ไม่รอดครับ นี่ ผมก็เสียดายครับ เสียดายไม่เสียดายนะครับ ต้นนี้ผมที่บ้านผมยังไม่มีเลย แต่ก็ช่วยไม่ทันนะครับ ช่วยไม่ทัน เสียดาย ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันละ มันลงดินไม่ทันนะครับ ทางนู้นมันมืดนะครับ มันแต่มีต้นไม้ที่ผมอยากจะแนะนำให้ดูอยู่นะครับ แต่ว่ามันมืดหมดแล้ว นี่ แล้วก็ต้นนี้ ผมไม่ทราบชื่อเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นต้นพวกเชิญชมนะครับ พวกเชิญชมกระบองเพชรนะครับ หยก อันนี้หยกอะไรผมไม่แน่ใจ หยก ต้นหยก ต้นหยกอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่อยู่พวกตระกูลกระบองเพชรนี่แหละครับ แล้วก็อันนี้เป็นปงป่านะครับ ปงป่า นี่ ปงป่าตอนแรกก็ทำท่าจะตายครับ ผมก็ไว้ตรงนี้ แล้วก็มาคอยรดน้ำบ้างครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ บางที่เรียกตีนตะขาบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตีนตะขาบหรือว่าบันได อะไร บันไดเศรษฐีหรืออะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย มันไม่มีอะไรเลยครับ แค่วันนี้ผมอยู่บ้านงี้เหงาๆเงียบๆนะครับ ก็แล้วมันเบื่อๆนะครับ ก็อยากจะออกมาทำคลิปเล่นๆนะครับ ให้ตัวเองข้ามเวลาอย่างน้อยๆนะครับ มันเป็น 10 นาทีที่ฆ่าเวลาไปได้นะครับ ฆ่าเวลาของชีวิตผมไปได้อีกหน่อยหนึ่งก็ 10 นาที 10 กว่านาทีมันก็ชื่นใจแล้วครับ เหมือนได้ออกมาระบายความในใจของตัวเองนะครับ บ๊ายบาย